สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิฟต์นะคะ และนี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำนะคะ ประกอบไปด้วย ชาวราศีมีน กรกฎ แล้วก็พิจิกค่ะ ประจำเดือนตุลาคม 2566 นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ค่ะ ช่องของเรานะคะ แบ่งออกเป็น 3 part เนาะคนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ตามมาด้วยคนมีคู่ตามลำดับนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ของคนโสดเจ้าเสน่ห์กันก่อนเลยนะคะ ชาวธาตุน้ำความสัมพันธ์ของพวกคุณไพ่พลังงาน 8 ใบนี้นะคะ เป็นของคุณในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ไพ่ขึ้นพลังงานหลักเป็นเดทเลย บางคู่บางท่านได้ดีลกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ หรือไม่เดทเด่นมาก เดือนนี้จะวนเวียนไปด้วยนะคะ พลังงานเก่าๆ คนเก่าความสัมพันธ์เก่า คนที่จบไปแล้วความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่หายกันไปหรือแบบเกือบจะ connect แล้วคือเอาเป็นว่าคนที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยนะคะ ชาวธาตุน้ำเป็นความสัมพันธ์ที่ คุณรู้สึกว่าอยู่ดีๆเขาก็ทักมา อยู่ดีๆเขาก็กลับมาสานความสัมพันธ์ กลับมาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ตัวคุณนะคะ ฝังใจมาก แล้วก็ไม่อยากที่จะเข้าไปยุ่งวุ่นวายอะไรใด ๆ แล้ว ในใจลึกๆเสียดายไหมก็รู้สึกว่านิดนึงนะ แอบมีเสียดายคนเก่าๆที่กลับมานะคะ แต่หัวใจของคุณนะคะ บอกว่าต้องโบยบินอิสระแล้วก็ไปต่อได้แล้ว ความสัมพันธ์ในเดือนนี้เต็มไปด้วยการมีเสน่ห์ของคุณนั่นเองนะคะ คุณจะได้พบรักออนไลน์แบบโดดเด่นมาก คนคนนี้ที่จะเข้ามาเป็นคนที่อายุมากกว่าผิวสองสี ขาวออกเหลืองนะคะ เขาจะเป็นคนที่ใจเย็นแล้วก็ใจดีกับคุณมากๆ ถ้าเป็นชาวต่างชาติหรือมาจากทางภาคเหนือคือแบบ my god หนุ่มตาน้ำข้าวหรือเปล่านะคะ คือเด่นแบบเด่นไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวเราขยายกันอีกสักนิดนึงนะคะ ชาวธาตุน้ำความสัมพันธ์เป็นยังไงต่อ ถ้าคนเก่ากลับมาเป็นไง เขากลับมาหยอด เพราะว่าเขาจะเสียคุณไปละ เสีย connection เสียคนที่เคยซื่อสัตย์กับเขาไป โอ้เขาก็แลดูจัดหนักจัดเต็มอยู่นะ กลับมาเพราะ connection หรือว่าต้องการอะไรบางอย่างจากเรา เช่น ต้องการตัว ต้องการรู้สึกว่าช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ทางเพศมากๆ ดึงดูดเขามากๆ ทำให้รู้สึกว่าอยู่ดีเขาก็ทวินหาแต่คุณแปลกนะ เดือนนี้ชาวธาตุน้ำเตรียมรับมือนิดนึงนะคะ ว่าเป็นเดือนอีกเดือนหนึ่งที่คุณมีเสน่ห์แบบจัดจ้านมากๆนะคะ The Devil ชัดจริงๆปะแล้วเราไปต่อนะคะ กับคนที่ อายุมากกว่าล่ะ เข้ามา2คนเลยนะไพ่ขึ้น2เหรียญด้วยนะคะ ว้าวเชียร์คนอายุมากกว่านะคะ แต่คุณก็แลดูเมินๆเนาะยังรู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ บางทีก็อาจจะยังจับต้องไม่ได้หรือยังต้องรอคอยไปก่อน คุณก็ยังไม่ได้เป็นรถด่วนขบวนสุดท้ายนะคะ ที่จะรีบตัดสินใจอะไรใดๆทั้งสิ้น เอาเป็นว่ารักเก่าก็แลดูเหมือนมีแนวโน้มที่ดี รักใหม่ก็ดีเหมือนกัน แต่ก็กลัวไปหมดเลยนะคะว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ดี โสดไปก่อนได้นะสำหรับเดือนตุลาคมนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำเดี๋ยวเราไปต่อนะคะในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนี่คือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของคุณค่ะ อดีตที่ผ่านมานะคะ บอกเลยว่าเป็นพลังงานที่ดูเหมือนจะตัดใจไปแล้ว แต่เอาจริงๆนะ ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่คุณก็ตัดใจไม่ลง ปล่อยวางไม่ได้ เป็นความสัมพันธ์ไปไปกลับกลับที่แท้ทรูนะคะ ตอนนี้คุณมีใจหรือว่ามีความรู้สึกที่ห่างออกมาพอสมควรแล้วนะคะ เหมือนไปไปกลับกลับได้ แต่ความรู้สึกของคุณก็อาจจะไม่ได้ไปไปกลับกลับแบบนั้นแล้ว รู้สึกว่าเหมือนค่อยๆถอย ค่อยๆน้อยลงนะคะ แต่ เดือนตุลาคมนี้ค่ะไพ่ขึ้น1ถ้วย เดือนที่แล้วหรือว่าอดีตที่ผ่านมาอาจจะแลดูน้อยลงนะคะ แต่ว่าเดือนนี้รู้สึกอยู่ดีก็เข้าไปหึงไปหวง <laughs> รู้สึกอยากแบบกลับไปแบบ เต็มที่กับเขาอีกครั้งหนึ่ง ด้วยความที่ว่าเขาอาจจะ มีลูกเล่นลูกชนลูกหยอดนะคะ ซึ่งทำให้คุณบางทีคุณก็รู้สึกเหมือนกันว่าแบบ เขาก็ยังน่ารักในสายตาของคุณเสมอนะ ต่อให้มันจะไม่ชัดเจนหรือว่าต่อให้มันยังไม่ได้ดี perfect อะไรขนาดนั้น คุณก็อยากที่จะพยายามเริ่มต้นกับคนคนนี้ใหม่เหมือนกัน แปลกนะ เดือนนี้ชาวธาตุน้ำมาแปลกนะคะ ปกติชาวธาตุน้ำก็จะเป็นคนที่อ่อนไหวแล้วก็โลเลได้ง่ายอยู่แล้ว เดือนนี้ก็ จัดไปค่ะ โลเลแล้วก็ <laughs> ไม่มั่นใจเลยว่าจะเอาทางไหนดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะความรู้สึกของคุณกันหน่อย ชาวธาตุน้ำขอพลังงานไพ่นะคะ ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขากันแน่ เห็นไหม มันเต็มไปด้วยความปรารถนาอยากพบอยากเจออยากเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตเขา ต่อให้รู้ว่าเป็นความสัมพันธ์ลับๆ ความสัมพันธ์เปิดเผยไม่ได้ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันต้องเหนื่อยต้องยาก คุณก็จะพยายามอยู่แบบนั้น กิฟรู้สึกว่า คุณน่ะ คิดว่าเขาต้องมีอะไรบางอย่างปิดบังคุณแน่นอน อันนี้เซนส์สถานการณ์แรกออกมาแล้วนะคะ คือ7ดาบ ลองไปสังเกตสังกาอะไรดีๆดู เพราะว่าช่วงนี้เดือนตุลาคมคุณอาจจะได้พบได้เจอเขาบ่อย เขานัดคุณบ่อยขึ้น แต่สถานที่มันอาจจะเป็นสถานที่ที่รู้สึกว่ามันแลดูไกลคนหรือว่ามันแลดูแบบ เสี่ยงต่อการพบเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองสังเกตดีๆนะ take action กลับไปอยู่แล้ว เริ่มต้นขนาดนี้ กลับไปแต่ตัวบอกแล้ว ใจคุณก็ถอยจริงๆนะ ใจคุณก็ถอยจริงๆนะ แต่คุณอาจจะสบายใจสบายตัวขึ้น เดือนนี้คุณคิดเยอะเป็นพิเศษนะคะ คิดเยอะกว่าเดิมมากๆ บางทีชาวธาตุน้ำเป็นชาวที่คิดแล้วไม่ค่อยพูดก็ได้นะ ไม่ค่อยแสดงอาการอะไรใดๆออกมาสักเท่าไหร่ เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ยังไม่เข้าใจว่าตัวคุณนะคะ คิดอย่างไร การกระทำของคุณก็คือทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ก็ยังคงดูเหมือนเต็มที่ แต่เอาจริงๆใจคุณก็ค่อนข้างปักหลักและเชื่อเซนส์แน่นอนนะคะว่าเขาอาจจะทำอะไรไม่ชอบมาพากลอยู่ในความสัมพันธ์เนาะ ไม่ชอบมาพากลในที่นี้อาจจะหมายถึงคบซ้อนแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อาจจะมีช้อยส์นะคะ มีตัวเลือกทางเลือกอย่างที่คุณคิดนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณกันบ้างค่ะ 10 ถ้วย Wheel of Fortune นะคะ ดีขึ้นนะคะ รู้สึกเหมือนเขารู้สึกกับคุณน่ะดีขึ้นมากๆ การที่คุณกลับมาดีลกับเขาหรือว่า ไปด้วยกันในความสัมพันธ์ได้เนี่ย เขารู้สึกสบายใจขึ้น คุณเป็นคนที่อบอุ่นสำหรับเขาเสมอนะคะ ต่อให้เขาจะทำตัวไม่น่ารัก เขาก็คิดนะว่า ต่อให้บางทีเขาอาจจะไม่ได้ปฏิบัติตัวกับคุณดีขนาดนั้น แต่คุณก็ยังดีกับเขาอยู่ตลอด เขาก็รู้สึกอยากจะขอบคุณ แล้วก็ดีใจนะคะ ที่ยังมีคุณอยู่ในชีวิตแบบนี้นะ การกระทำกับความคิดเป็นไงคะ สวนทางไหม คนคนนี้อาจจะเป็นคนปากหนักก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ต่อให้คุณจะดีที่สุด ขนาดไหนก็ตามแต่ความสัมพันธ์ที่เขามีให้มันมีทั้งหน้าที่มีทั้งความรับผิดชอบ มีทั้งเรื่องราวอะไรหลาย ๆ อย่างเหตุผลที่เขาหยิบยกขึ้นมานะคะ มันจึงเป็นเหตุผลที่เขาไม่สามารถชัดเจนกับคุณได้ก็เพราะว่านี่แหละค่ะ เขาอาจจะมีในเรื่องของความสัมพันธ์ซ้อนนะคะ ถ้าถามว่าซ้อนไหม ขอดูอีกค่ะ อาจจะซ้อนแต่ว่าไม่ได้เป็นตัวเป็นตนเขาอาจจะมีคุยซ้อน ตัวเลือกทางเลือกเพิ่มอย่างที่บอกค่ะ เขาเปิดแน่นอน เดือนนี้อาจจะได้รู้ด้วยนะคะ ว่าเขาว่าคุยกับใคร เพราะว่าความสัมพันธ์ของเขากับฝั่งนั้นก็แลดูแบบอาจจะมาก่อนเราก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ยังไงอวยพรให้ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ใช้สติแล้วก็ก้าวข้ามผ่านปัญหานี้ไปให้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อในความสัมพันธ์ของคนมีคู่ค่ะ มาค่ะ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ และนี่คืออดีตที่ผ่านมาของพวกคุณนะคะ โอ้โห ผ่านในเรื่องของความอึดอัดใจ ความรู้สึกที่ เปลี่ยนแปลงไปนะคะ มีอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ในความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะไม่ได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ปล่อยวาง เป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกเหมือนอยู่ในลูปที่มันนิ่ง ๆ กันมาสักระยะด้วยนะคะ คนให้ คนใจดี โอ้ คุณก็เป็นให้เขาได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ จนกระทั่งตอนนี้คุณเริ่มกลับมามองตัวเอง แล้วก็กลับมารักตัวเองมากขึ้นนั่นเองเนาะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ อดีตที่ผ่านมาเหมือนจะอยู่ในเวที่ต่างคนต่างมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเป็นของตัวเองนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ ว่าความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความสัมพันธ์ ของคนมีคู่ค่ะ ชาวธาตุน้ำ คุณรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลในความสัมพันธ์ค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณจะพยายามปล่อยวางกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น คุณคิดมากนอนไม่หลับ คิดไม่ตกเลยว่า ลางสังหรณ์การกระทำที่เปลี่ยนไป หรือว่าการกระทำที่รู้สึกว่ามันแลดูเหมือนมันผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์กันแน่ เบื่อเราหรอ ทำอะไรอยู่ยุ่งอยู่หรือเปล่า หรือว่ากิ๊บรู้สึกว่ามันมีแต่ความอึดอัด แล้วก็ความไม่เข้าใจผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเลย การที่ชาวธาตุน้ำเจอแบบนี้ก็แสดงว่าความสัมพันธ์ณตอนนี้นะคะ อาจจะอยู่ในเวที่ คุณกำลังหาคำตอบ หรือว่าคุณกำลังพบ เจอกับ การกระทำที่ผิดวิสัยนะคะ ของคู่ของคุณนั่นเอง คุณจะพยายามลืมสิ่งที่คุณคิดไปเหมือนกันนะคะ เพื่อทำให้ความรักของเราไปต่อได้ ความสัมพันธ์โอเค คุณจะทำทุกๆอย่างให้ดีขึ้น เปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงสถานการณ์นะคะ โอเค แต่ไพ่ขึ้น The Lovers นะคะ The Lovers ต้องระมัดระวังในเรื่องของเรา 2-3 คนในความสัมพันธ์ด้วยนะ เรา 2-3 คนก็คือหมายถึง ความรัก รักซ้อน รักสามเศร้า ซ่อนเงื่อนอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำ กิบว่าเขาก็ รู้สึกนิ่งๆเฉยๆ แล้วก็ปล่อยวางมากขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์ ถามว่าลึกๆในใจเขาเนี่ย ถ้าไพ่ขึ้นแบบเนี้ย มันมีทั้งอยากไปต่อ มันมีทั้งอยากที่จะพัก แล้วก็อยากที่จะพอเหมือนกัน ความสัมพันธ์เขายังไม่ตัดสินใจอะไร แต่ถามว่าเขามีคิดไหม กิบว่าเขาก็ค่อนข้างคิดนะ ว่าจะเอายังไงดี แต่ตอนนี้สิ่งที่เขาทำได้ก็คือเขานิ่งไปก่อน นะคะ การกระทำค่ะ ปล่อยตัวเหนือดราม่านะคะ ไม่ได้สนใจ ไม่ได้แบบว่าจะมาการ take action อะไรใดๆ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องบางอย่างที่จะเข้ามาเซอร์ไพรส์นะคะสำหรับชาวธาตุน้ำเซอร์ไพรส์ดีไหม จะมีในเรื่องของการพูดคุยอะไรบางอย่างนะคะ ไม่ค่อยดี ช่วงนี้ชาวธาตุน้ำต้องระมัดระวังดีๆนะคะว่าสิ่งที่เขาจะพูดหรือว่าสิ่งที่เขาตั้งใจนะคะ จะบอกคุณมันคืออะไรกันแน่ อาจจะเป็นความจริงบางอย่าง หรืออาจจะเป็นความรู้สึกอะไรสักอย่างหนึ่งที่พูดออกมาแล้วช็อก <laughs> ความรู้สึก งงไปหมดเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ ยังไงตุลาคมนี้ยังคงเป็นตุลาคมที่ยังแลดูใจร้ายนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกกิฟขอให้คนใช้สติเนาะแล้วก็ปลอดภัยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ